ทางนี้เด้อเขาจะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรทางนี้ครับผู้ปกครอง
ปรบมือให้กับผู้ปกครองของเราครับปรบมือดังๆนี่กองเชียร์
เชิญครับผู้ปกครองเชิญทางนี้นะครับนั่งไกลโหด
มามา
โอ้โห
มามา
อาหมู่บริการเชิญครับมามาตรงนี้เลย
โคกเมืองเชิญลูกโคกเมืองมา
เดินตัดมานี่เลยลูกมา
เดินมาลูก ปรบมือและเสียงกรี๊ดให้กับ โรงเรียนโคกเมืองนี่ไปหาอาจารย์สินชัยอาจารย์สินชัย อาจารย์สินชัย แหมปรบมือหรือโหเขานั่นน่ะ พอไหมอาจารย์ ว้าว
เออขอ มามาเข้าแถวตอนตรงนี้ลูกสองแถวจับคู่กันนำวงหันหน้ามาทางครูสินชัยทางนี้
ตรงต้นใช่ไหมอาจารย์
อีกโรงเรียนหนึ่ง
อ่า
คืออะไรเขานัดหมายไว้สองเรียนพี่จ้า
ตรงต้นใช่ไหม
โรงเรียน ตรงต้น หาตรงต้นมามาเชิญตรงต้นมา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 
อ่า ผมมาจากพี่น้องจากศรีสะเกษมาลูกมาเออพวกเราเป็นเพื่อนกัน มามามา
มาหนูมา
อ่ะ หมู่บริการมาลูกมา ทำไมคัดหมู่บริการเป็นคนที่สวยหุ่นดีมาเลยเนี่ยสูสีกับผมเลย
อืมสวยเนาะ
วันนี้วันพระอาจารย์
รอเล่งนา
วันนี้นะฮะกองลูกเสือนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาใช้บริการค่ายลูกเสือเกาะโกดกงเหมือนเดิมนะครับทั้งจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้การชุมนุมรอบกองไฟนะครับนอกจากจะสนุกสนานแล้วนะค่ายของพวกเรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับวันนี้นะครับสำหรับการที่จะทำงานมงคลนะครับก็จะมีการแห่การแห่แล้วก็มีการโห่นะครับ มีโห่ครับโห่สามลานะครับวันนี้วิทยากรประจำค่ายก็จะโห่เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับว่ากองลูกเสือโรงเรียนใดจะแสดงดีหรือไม่ดีวันนี้มาแล้วครับเชิญอาจารย์สิงห์ชัยช่วยโห่หน่อยครับอาจารย์
ผมก็เลยอยากจะบอกเด็กๆทุกคนว่า
ว่า
บอกเด็กๆทุกคนว่า ถูกแล้ว การโห่เนี่ยมันสามารถบอกได้ว่าคนโห่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ขนาดนั้นเชียว
ขนาดนั้น
ฟังปั๊บลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายเลย
รู้เลย
อ่าให้ใครโห่ก่อนฮะ
เอาผู้หญิงโห่ก่อน
โอ้โหให้ผู้หญิงก่อนผู้นำประเทศทั้งนายกรัฐมนตรี
ผู้หญิงโห่อย่างนี้ลูกตั้งใจฟังผู้หญิงโห่พอพอครูสินชัยโห่ปั๊บเด็กๆช่วยรับฮิวอย่างดังเลยเด้อ
ช่วยรับหน่อย
ผู้หญิงอย่าเพิ่งยังไม่ได้โห่เลยจะหิ้วไปไหน
รีบไปไหน
ผู้หญิงโห่อย่างนี้
มาฟังผู้หญิงฮะ
โห่ ฮิโห่ฮิโห่ นี่ผู้หญิงโห่
ผู้ปกครองว่าก็โหเหมือนกันแถวโคกมันก็เย้วธรรมดาตรงไหนเป็นผู้หญิง
ตรงฮีเป็นผู้หญิง
โอ้ตอน ตอนท้ายเอาผู้ชายเหรออาจารย์ผู้ชาย
เออ ผู้ชายจะโห่ต่างจากผู้หญิง
ต้องเสียงดังฟังชัดผู้ชาย
ผู้ชายโห่อย่างนี้
ยังไงผู้ชาย โอ้ย
โห่ ฮัม
แหม
โห่ฮัมโห่ฮัมโห่โห่โห่
<laughs>
ใครรับฮัมเมื่อกี้ รับหิ้ว
โลกโลกนี้มีสองเพศอาจารย์มีชายมีหญิง
มีอีก
มีซุ้มไหน
อืมกระเทยนั่นดิ
แอล จี บี ที คิว อะไรเหรอ
เออนั่นแหละ
โอ้ก็โหได้เหมือนกันเนาะ
ให้เกียรติเขา
มาลองดู
ไม่บูลลี่กัน
ครับ
กระเทยโหอย่างนี้ลูกตั้งใจฟังกระเทยโห โห
ตุ๊ดป่วย
โหตุ๊ด โหตุ๊ดโหตุ๊ดโหย ใครรับตุ๊ดอีกแล้วเมื่อกี้รับหิ้ว เออมาพร้อมแล้วออกเดินทางกันจ้า
กองยาวเล่าไทย
ปรบมือตามจังหวะด้วยครับ
เราบริการและสนุกสนาน มาเถิดพี่น้องมารวมกันร้องบรรเลงจะสดชื่นขึ้นเลง
ลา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 
จะสดชื่นขึ้นเลงต้องโห่กันเองสักสามลาเอ้า
ลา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 
แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเรา
จ้า
แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเรา เถิดเทิงกองยาวสนุกเกี่ยวกาวนักหนา หากแม้บางเดือนมาลายเดินผ่านไกลโอ้สักครั้งหน่อยเป็นไร
ลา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 
โอ้สักครั้งหน่อยเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจและโคกเมืองแห่มาเอ้า
ลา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 
มาลัยพวงงามเราพยายามทำกัน
เฮ้ย
มาลัยพวงงามเราพยายามทำกัน เชิญมาให้ท่านผู้เป็นประธานนั่นนะ หากไม่ถูกใจขอพระอภัย มานี่สุดฝีมือแค่นี้
ลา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 
สุดฝีมือแค่นี้อยากทำให้ดีไม่มีเวลาเอ้า
ลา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 
แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวาเรา แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวาเรา เถิดเทิงกองยาวสนุกเกี่ยวกาวนักหนา หากแม้บางเอิญมาลายเดินผ่านไกลโอ้สักครั้งหน่อยเป็นไร
ลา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 
โอ้สักครั้งหน่อยเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจคนแห่มาเอ้า
ลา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 
แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเรา แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเรา เถิดเทิงกองยาวและสนุกเกี่ยวกาวนักหนา หากแม้บังเอิญมาลายเดินผ่านไกลโอ้สักครั้งหน่อยเป็นไร
ลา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 
โอ้สักครั้งหน่อยเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจคนแห่มาเอ้า
ลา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  ลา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 
แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟสามรอบพอดี
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะจ้า
แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟสามรอบพอดี
คนไหนที่มีพวงมาลัยให้
คนไหน ที่มีพวงมาลัยให้มา อีพุ่มดอกไม้ที่ใช้บรรยายรายการส่งมอบให้ประธาน
พุ่มดอกไม้ ลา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 
ส่งมอบให้ประธานและจะได้ร่วมงานเฮฮาเอ้า
ลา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 ห่างแถวไปทางโน้น
ตรงต้นมานี่ลูกหน้ากระดานหน้ากระดาน
เฮ้ รำสวยมากเว้ยเหมือนจะไปรัดควายเข้าคอกมันจะค่ำไม่ทัน
ยุคใหม่อาจารย์
วิ่งเอาวิ่งเอาเวรกรรมจริงๆหมู่บริการทั้งหมดตรงเคารพประธานวันที่หัดรบกวนท่านประธานผู้ติดตามยืนขึ้นรับการเคารพครับมือลง
แบบเกาหลี บรรจงส่งพวงมาลัยเชิญเอ่ยให้ท่านประธานบรรจงส่งพุ่มสลากเชิญเอ่ยให้ท่านประธานขอให้ท่านสุขสำราญเบิกบานใจ เอ้ยเอ
หมู่บริการทั้งห้มดตรงเคารพประธานวันที่หัด
ยโอ นายโอ ละนาย
มือลง
ก็เออขออนุญาตครับท่านประธานยืนไว้ก่อนวางวางพานท่านประธานวาง เนื่องจากว่าการรำวงครั้งนี้ยังไม่ผ่านอาจารย์
ทำไม
ก็เลยต้องซ่อม
เลิก
ให้ให้ก็ให้หมู่บริการทั้งสองโรงเรียนโค้งประธานผู้ติดตามอาจารย์ที่นั่งอยู่ผู้ปกครองทั้งหมดมารำวงให้หมดเลยถ้ามีเหลือสักคนหนึ่งถือว่าไม่ผ่านกิจกรรมดังนั้นให้เกียรติกับกองลูกเสือเนาะ เชิญครับโค้งท่านประธานผู้ติดตาม
เอาทุกคนครับทุกคนมามามาโค้งออกไปให้หมดเลย
อ่าอ่ามาเชิญอาจารย์มารำวงเชิญเชิญมา
ไปไปไปเลยไปเลยลูกไปยกมือไหว้สวยๆใครก็ได้
มา อ่าผู้ปกครองทุกคนเลยมาเลยเรื่องมามารำวงนี้กันเชิญครับ
เออ ผู้ปกครองคนไหนออกไประบงหนี้ธกสที่มีจะหมดภายในเดือนนี้ครับ
ว้าย มามามาเอาอาจารย์เอกพจน์มาด้วยมา เชิญเชิญเชิญคิดว่าจะรอดเหรอ
เออ คุณคุณครูฝรั่งพูดไทยได้ไหม
มามา
เออเออเออ teacher
ได้ได้ไปเอามาเลยไปเอาคุณครูมาอ่ามา รำวงมาตรฐานเราไปเรียนตรงนี้นะครับ
teacher foreigner
อ่าไง
please dancing Thai traditional ดูแลครูฝรั่งให้ครูด้วย
เออเชิญเชิญคุณครูฝรั่งมาด้วยคุณครูต่างชาติมาด้วยครับ
เอ อ โน่นคุณครูทางด้านหลังด้วยนะครับ
มามามาครับมาคุณครูมา
ผู้ปกครองผู้ปกครองทางนี้
มี มีส่วนร่วมด้วยกัน เราจะลงรำวงมาตรฐานอ้อมไปทางนี้นะครับอ่าครับพอใครจะคู่กับท่านท่านรองนะครับขอ คู่กับท่านรอง
ให้ให้เกียรติกับกองลูกเสือนะครับคุณครูและผู้ปกครองคร
มามา ผู้ปกครองัส่งตัวแทนมาครับอย่าให้เหลือ
บ
อ่าโอ้ย
เชียร์ทางโน้นให้หน่อย
อ่าปรบมือกับคุณครูฝั่งโน้นครับโรงเรียนโป่งต้นครับมา
เออ
เออ เชิญครับคุณครูครับ
ครูคนไหนออกมารำจะหมดหนี้สินสหกรณ์ภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
ท่านใด โอ้ยคนที่กู้ชออยู่เนาะ
โอ้บอกยางเฝ้าเลยบัดนี้
มามาลูกมาเข้าแถว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหาคู่ให้กับมีคู่ยังท่านอาจารย์ โอ้ย โอ้อย่าอย่าเอากระพูดกับให้ตัดสินใจ
ห่วย มาสิมาเอาน้ำกรรมการจังไหนเนาะบัดนี้เนาะบ่แม่นผาป่า
เอาพร้อมแล้วนะครับเอาอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ ก่อนเฮ้ยเฮ้ยจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
ฟัง
อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง
นี้ยังนี้ยัง
เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย
เผ่าพงไทย
เดี๋ยวนี้ที่เป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้าถูกกระศึกลุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเขาลานแหลกลานวอดวาย
วายวัด
เอ้าเยาวชนเฮ้ยฉันหลังกันแล้วเศร้าใจอนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยมุ่งมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทยฉันและเป็นลูกชาวนาอยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนตื่นแต่เช้าแดดอ่อนฉันหาพรกันไทยสู่กรุง ไม้จากพดุง บำรุงเศรษฐกิจของไทยแดดจ้าลมแรงสายฝนและกระหน่ำลงไปชาวนาภูมิใจข้าวไทยดีเด่นเอาล่ะแต่ยากลำเค็ญใครจะเห็นใจเรา โอ ละเฮโอละเฮ ข้าวไทยอาละวาดช่วยไทยเราเป็นเอกราชต่างชาติมองเห็นความจริงเราชนะหน้าแล้งรื่นเริงเต็มที่ความสุขนั้นมีตามภาษาคนไทยเอ้าพวกเราชาวพุทธบริสุทธิ์อันผ่องใส
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวจ้า
เราชาวไทยถึงถึงใจในศาสนาเรามีองค์กษัตริย์ราชินีและเป็นศรีเมืองไทยประเทศเรามีสิทธิเสรีทำมาหาเงิน มีทรัพย์มากมายได้เห็นได้ทำกินจากที่สลายจงช่วยเหลือกันร่วมรักกันทุกคน ชีวิตเกิดแก่เจ็บตายลูกหลานไทยได้สืบสกุลลูกหลานไทยได้สืบสกุล ใครรักใครกลุ้มใจใครรักใครกลุ้มใจไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครรักใครละโคมออกมารำเอ้าใครรักใครละโคมออกมารำชัดจ้าเออรำชัดหาดูทำไมรำดูจะเป็นบุญตาอย่ามาทำอย่ามาทำพูดจาเดี๋ยวจะว่าให้ได้อายหวานขนมคำคมแน่นอนถูบางอ่อนจะมาวอนทำไม รับรักกันสักหน่อยได้ไหมจ้ารับรักสักหน่อยได้ไหมอุ้ยไม่ได้ละหวานใจเธอมีอุ้ยไม่ได้ละหวานใจเธอมีเด้อนางเธอเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ยเฮ้ย นะครับปรบมือให้กับท่านประธานผู้ติดตามคณะคุณครูของพวกเราครับอ่า